สวัสดีครับ ผมตี๋นําพาร์นะครับ วันนี้จะมารีวิวการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ของบอร์ด King Kong หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ หรือว่า เค เค หนึ่งศูนย์สองสี่ ให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ที่มากับลูกลูกเล่นใหม่ๆนะครับ ที่อยู่ในบอร์ด เค เค สองศูนย์สี่แปด นะครับผม โอเคเริ่มต้นเลยผมจะให้ดูเวอร์ชันเก่าก่อนนะครับ กดที่ Setup ครับผม จากนั้นกดที่ Information ครับ กด E ครับนะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมโอเคจากนั้นเราจะผมจะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับให้เป็นเวอร์ชันใหม่ทำการโดยดาวน์โหลด ดาวน์โหลด Data ที่ว่าผมอัปโหลดไว้ให้นะครับ ลงแฟลชไดรฟ์นะครับเราเสียบเข้าไปครับ จากนั้นก็กดปิดเครื่องครับ จากนั้นก็กดเปิดเครื่องครับผมในขณะที่กำลังเสียบแฟลชไดรฟ์อยู่นะครับ จากนั้นกด Enter ครับผม โอเค แล้วก็รอการอัปเดตครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับผม เข้าไปดูที่ Setup ครับ จากนั้นดูที่ Information ครับผม A ครับ นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วครับผม สองจุดสอง เนาะ ครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ มีอะไรสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยังไม่ได้เปิด